สวัสดีครับ
ฮินมีสมะเป็นหนึ่งในนักศึกษาไทยที่ติดค้างอยู่ในรัฐ
อันนี้อยู่ที่เมืองอะไรคะ
กัวลาเตรงกานู
ตรังกานูประเทศมาเลเซีย
เตรงกานู
หลังรัฐบาลไทยประกาศชะลอการเดินทางกลับเข้าประเทศระหว่างวันที่
อันนี้ไปทำงานหรือไป
หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
อ๋อผมเรียน
ค่ะอยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
น่าจะเป็นเพราะมีผู้เข้าระบบพร้อมกันจำนวนมาก
เมื่อคืนตอนเที่ยงคืนผมก็เริ่มแล้วก็ สำเร็จก็ประมาณตอนตีสี่อะครับเพราะพวกผมทำเป็นกลุ่มก็สี่คนอะผมจะกลับสี่ห้าคนก็ทำ แต่ละคนก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับ
ก็ เค แอล ก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าไป
หญิงชาวอุดรธานีคนนี้เป็นอีกคนที่ทำงานอยู่ในมาเลเซียและต้องการเดินทางกลับ
มันก็อยู่ติดติดกัน
แล้วพี่เป็นพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ประเทศไทย แต่หลังจากเห็นข่าวว่ามีแรงงานไทยที่เดือดร้อน
คนจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ถึงขั้นว่ายน้ำกลับเข้าประเทศไทยตามช่องทางธรรมชาติที่จังหวัดสตูล เธอจึงตัดสินใจว่าจะยังไม่ลงทะเบียนเพื่อรอให้คนที่เดือดร้อนมากกว่าได้ทยอยกลับก่อน
เราก็อยากจะ สละให้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆเพราะว่าอยู่ที่นี่บางคนก็ บางคนเขาเข้ามาทำงานใช่ไหมคะบางคนเข้ามาปุ๊บ บางทีงานยังไม่ได้ทำเลยมาเกิดโรคแบบนี้ก่อนก็ นายจ้างก็ไม่รู้จะให้ความช่วยเหลือขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ ที่เห็นในคอมเมนต์ของสถานทูตบางคนก็ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกินเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตามประกาศสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกัวลาลัมเปอร์ระบุว่ารัฐบาลได้กำหนดให้คนไทยในต่างประเทศเดินทางกลับไทยได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนเป็นต้นไป คนไทยในมาเลเซียจะเดินทางกลับเข้าไทยได้ สามร้อย คนต่อวันในจุดผ่านแดน สี่ แห่งคือสะเดา สุไหงโกลก วังประจัน และเบตง ทั้งนี้ต้องมีหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศที่สถานเอกอัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่ออกให้พร้อมใบรับรองแพทย์ที่ยืนยันว่าสุขภาพเหมาะสมกับการเดินทางโดยขั้นตอนของผู้ที่จะเดินทางกลับคือต้องลงทะเบียนออนไลน์เพื่อจองวันและจุดผ่านแดนที่จะใช้เดินทางกลับ เมื่อได้หนังสือยืนยันการเดินทางที่ระบุวันและจุดผ่านแดนเรียบร้อยแล้วจึงไปขอใบรับรองแพทย์เพื่อให้มีอายุ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตามที่กำหนด อย่างไรก็ตามหลังการเปิดลงทะเบียนออนไลน์ในวันแรกพบว่าระบบขัดข้องหลังเปิดให้ลงทะเบียนได้เพียง สิบ ชั่วโมง วิลาสินีสุภรส ไทย พี บี เอส รายงาน